พอเรื่องนี้จบไปมีแฟนคลับเยอะขึ้นขนาดนี้
รู้จักเรามากขึ้น
ครับ ก็รู้สึกมันอบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆอะครับ เพราะว่าก็มีคนมาหาเรามาคอยให้กำลังใจเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จากแค่พี่วักในมหาลัยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ได้ย้ายมาอยู่เป็นพี่วักในจอ แล้วก็ได้รับอ่าความพึงพอใจจากหลายๆคนอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกปลื้มใจมากครับ
นี
นะฮะและนี่คือทุกคนนะที่
่
<coughs> รักเขาด้วยความอุ่นแล้วก็เปิดใจรับเขาสองคนจริงๆ ขอบคุณมากที่มาหาเขาในวันนี้
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าว่าแค่สองแค่เวลาหมดแล้วให้เขากลับเลยได้ไหมฮะ
คือไม่ใช่แค่แฟนคลับนะคะไม่ใช่แค่แฟนคลับนะสองคนนี้ก็ไม่เอายังไม่กลับครับ
จะเอาอะไรกันอีก อะไรไงๆก็ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ร้องเพลง
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้าจะให้อยู่ต่อเมื่อกี้เขาร้องเพลงที่มีชื่อว่าอะไรครับ เห็นไหมฮะ
ความลับในใจ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ นี่ไม่ใช่แค่รู้เนื้อเพลงเท่านั้น อันนี้คือคนเขียนทำนองและเขียนเนื้ออยู่ฝั่งนี้เลยนะฮะร้องดังมากเลยนะ
มาเองเลยค่ะมาเอง
ดังกว่า ศิลปินเลยซะอีก
คือเราสองคนยืนข้างเวทีต้องเปิด Google แล้วก็ร้องตามเนื้อเพลง
เออ อันนี้เขาร้องได้เลย
แต่น้องนี่ร้องกันแบบชัดข้อชัดถ้อยชัดคำนะคะ
ครับ
น่ารักมาก
แฟนคลับตัวจริงค่ะ
อ่ะอย่างนี้เขาร้องเพลงคุณได้ด้วยในซีรีส์นี้ ก็น่าจะมีของขวัญพิเศษที่เตรียมมา เห็นบอกว่าเป็นสดๆเตรียมมาที่เวทีนี้เฉพาะเวทีแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นการร้องครั้งแรกเลยครับที่เวทีนี้
ใช่
อ๋อ
ครับ
สรุปคือ
พิเศษมาก ๆเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษเลยกับ Oppo Family ที่มอบให้ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะทุกคนครับอยากได้ของขวัญชิ้นนี้ไหมครับ
ครับ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือเก้าอี้นั่นเองนะครับ
เก้าอี้เก้าอี้
ใช่แล้วครับ
ผม
แล้วก็ขาไม้เดี๋ยวเหวี่ยงลงไปแจกเลยแล้วกันนะครับ จะบ้าเหรอ
อ่ะ ใครรับได้นะคะรับค่ะ นี่ต้องบอกเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่จะมอบให้กับน้องๆนะคะ
อะไรไหนลองนั่งดิครับนั่งได้ไหมฮะลองนั่งนั่งบนเก้าอี้สิครับผมใจเย็นๆโอ้
ได้ครับ อ๋อกำลังบนเก้าอี้
นั่งได้ไหมคะ
โหดูสิ
โดนไล่ตลอดเลยอ่ะ
โอ้โห
คือ
แล้วแล้วนี่ก็
โดนไล่ตลอดเลย
แล้วนี่ก็โพสต์นะ360 องศาเลยนะ นะครับ ถ่ายรูปกันโอเคไหม
เออมันใหญ่มาก.